สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พามาดูคอนโดมิเนียมนะคะ ที่นี่คือโครงการกัลยรัตน์เลควิวริมบึงแก่นนครนะคะ เป็นคอนโดมิเนียมขนาด สามสิบห้า ตารางเมตรนะคะ ราคาอยู่ที่ สองจุด
สี่เก้า
สี่เก้า ล้านบาทนะคะ ห้องใหม่มากซื้อมาไม่เคยอยู่เลยมั้งเนี่ย จะมีเฟอร์นิเจอร์ครบนะคะ built-in ข้างในจะมี ทุกอย่างครบเข้าไปอยู่ได้เลยค่ะ
พร้อมอยู่ได้เลย
แล้วก็ จะเป็นการ built-in นะคะ มีอ่างอาบน้ำด้วยนะคะ เดี๋ยวอูจะพาเข้าไปชมข้างใน บริเวณนี้คือชั้นห้า หันหน้าทางทิศใต้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ อันนี้คือบริเวณในห้องนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันค่ะ นี่ ก็จะมีเตียงนอนใช่ไหมคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดู จะเห็นว่าก็จะมีงาน built-in นะคะ ก็ อ่ะห้องน้ำเป็นแบบนี้ค่ะ ห้องน้ำก็จะเป็นกระจกนะคะ กระจกใสที่มีมูลี่กั้นใช่ไหมคะ ต้องการบรรยากาศโรแมนติกก็แค่เอาขึ้นเนาะ หัวเตียงจะ built-in นะคะ มีปลั๊กไฟสองด้านแบบนี้เลยค่ะ มีเตียง มีแอร์หนึ่งตัวนะคะ มีมุมที่แบบบิวสำหรับการนั่งทำงานได้มุมเล็กๆนะคะ มีทีวีจอใหญ่นะคะ การตกแต่งก็จะตกแต่งแบบเรียบง่ายเรียบหรูนะคะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าค่ะ สองบานประมาณนี้ มีไมโครเวฟให้ มีตู้เย็นเล็กๆให้ มีชั้นวางของ แล้วก็มีมุมนั้นนะคะ ที่สามารถที่จะเหมือนกับล้างจานหรือว่าทำอะไรง่ายๆได้เนาะ ล้างจานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่มีตู้เก็บของ และอย่างที่บอกนะคะว่าห้องเนี้ยก็จะเป็นห้องที่ มีห้องน้ำแล้วก็มีอ่างอาบน้ำ ห้องน้ำก็จะเป็นเหมือนแบบกั้นกระจกนะคะ แบบนี้ มีชักโครก มีที่กั้นกระจก มี นะคะ แล้วก็ อ่างอาบน้ำค่ะ แบบนี้เลย มีแบบแยกน้ำอุ่นน้ำร้อนเรียบร้อยนะคะ ประมาณนี้ ราคาของเขาคือ สองจุดสี่เก้า ล้านบาทนะคะ เนื้อที่ก็คือจะ สามสิบห้า ตารางเมตรเนาะ ก็คอนโดเนี้ยก็ค่อนข้างจะสงบนะคะ แล้วทำเลดีด้วย อยู่แบบใกล้กับบึงแก่นนครนะคะ ก็สามารถเดินออกไปบึงแก่นนครได้เลย อันนี้ก็คือวิวระเบียงห้องนะคะ จะมองเห็นแบบ หมู่บ้านกัญญารัตน์นะคะ มองเห็นนู่นเนาะ เจดีย์วัดหนองแวง เห็นไหมคะ นี่เจดีย์วัดหนองแวง และที่สำคัญเห็นสระว่ายน้ำนะคะ นี่คือห้องที่เป็นวิวสระว่ายน้ำนะคะ วิวดีเลยทีเดียว ถ้าใครที่สนใจก็ติดต่ออูได้นะคะ